สวัสดีค่ะ EP นี้จะเป็นหลังที่2ของลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ หลังนี้นะคะมีขนาดกว้างยาวอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะคะ จะไม่มีห้องน้ำนะคะ คือเจ้าของบ้านจะเอาไปตั้งคู่กับหลังที่1ที่อยู่ใน EP ที่แล้วค่ะ ที่ลงคลิปไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบๆด้านนอกของหลังนี้กันก่อนนะคะ ด้านในก็จะเป็นห้องโล่งๆค่ะ อันนี้จะเป็นประตูออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ หน้าต่างก็ขนาด 50 คูณเมตร 50 เหมือนกันเลยนะคะ เป็นห้องโล่งๆแบบนี้ค่ะ เรามีตู้ไฟกันดูดให้ด้วยนะคะ ฝ้าผนังเรากุด้วยไม้สักอีกชั้นหนึ่งให้ค่ะ จะเหมือนกันกับหลังที่1เลยค่ะ แต่หลังนี้จะไม่มีแค่ห้องน้ำนะคะ ประตูก็จะเป็นบานเลื่อนเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลย เลื่อนแบบนี้เลย ค่ะสำหรับราคาบ้านนะคะ และรายละเอียดต่างๆนะคะ จะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ฝากติดตามผลงานของทุกๆหลังจากบ้านน็อคดาวน์ by ช่างจิวด้วยนะคะ เราส่งทั่วไทยเลยค่ะ มีหน้างานทำจริงส่งจริงนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตก่อนสั่งซื้อได้นะคะ พิกัดร้านของเราจะอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0809198944 และ 0864256614 นะคะ มาชมผลงานจริงกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ